สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน ในเรื่อง ใจบุญเป็นกุศล คำว่าบุญกุศลเป็นชื่อของความสุข ตามพระพุทธดำรัสซึ่งแปลความว่า อย่ากลัวบุญเลยภิกษุทั้งหลาย เพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุญนั้นเกิดจากใจที่สุจริตคิดกุศลคิดดีโดยถ่ายเดียว ไม่อาจเกิดจากใจที่ทุจริตคิดอกุศลคิดร้าย เมื่อตระหนักรู้ว่าชีวิตตนว่างจากบุญและคุณงามความดีใจบริสุทธิ์ เรื่องอะไรจะต้องหวั่นกลัว จงยืนหยัดอยู่กับบุญ คำว่าบุญนั้นจะช่วยให้รอดปลอดภัย และนำความสุขมาให้กับตนเอง บุญก็คือตัวแปรของความสุข ถ้าหากว่าต้องการเพิ่มระดับความสุขให้มากยิ่งขึ้น ก็จงหมั่นกระทำการสั่งสมบุญให้เนืองนิด โดยมีใจที่สุจริต คิดกุศลคิดดีคอยชี้นำทาง ดังคำพุทธคาถาที่แปลว่า หากจะกระทำบุญสุนทรกุศล หมั่นเพียรทนทำบ่อยๆค่อยสั่งสม ปลุกฉันทะจิตชื่นชิดชม บุญนิยมย่อมนิราศปราศจากทุกภัย ทำสิ่งใดใจสะอาดปราศจากทุกข์ บังเกิดสุขชื่นแช่มจิตแจ่มใส ไม่เป็นเวรศัตรูแก่ผู้ใด นี่แหละไซตัวบุญ คุณความดี คำว่าคุณงามความดีเป็นเรื่องที่ควรแก่การสะสม ตามกำลังแห่งศรัทธาของตนเอง และเวลาที่อำนวยต่างๆนั้น จงหมั่นขยันทำบุญทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นค่อยไป แม้ไม่มากเหมือนพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มก็ตามที แต่ก็ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เปรียบดังหยดแห่งน้ำ แม้จะไหลทีละหยด แต่ให้ลงตุ่มแห่งศรัทธาไว้ ก็สามารถที่จะเต็มตุ่มได้อยู่เรื่อยๆ ทำน้อยๆแต่ทำนานๆดีกว่าทำมากๆแต่ทำครั้งเดียว เมื่อตุ่มน้ำแห่งศรัทธาเปิดฝารับหยดแห่งน้ำแห่งบุญนั้นทีละหยดอยู่ไปเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสาย ในที่สุดแล้วก็จะเต็มเปี่ยมพร้อมจะหลั่งออก ซึ่งความสุขและผลิดอกออกผลอย่างไม่น่าเชื่อ ชนิดที่ว่า บุญมากาไก่กลายเป็นหงส์เลยทีเดียว บุญที่สั่งสมเต็มเปี่ยมแล้วจนกลายเป็นขุมทรัพย์แห่งบุญนั้น หรือที่เรียกว่าบุญนิธิ แล้วพร้อมที่จะหลั่งออกมาซึ่งดอกผลตามที่ตนปรารถนา เมื่อเราคิดจะเชื่อมสะพานสานสัมพันธ์ไมตรีต่างๆขอให้มีบุญกุศลนี้เป็นแกนกลางคอยเกี่ยวประสานเอาไว้ ถ้าหากว่าดวงจิตของแต่ละคนยึดบุญกุศลเป็นแกนกลางได้ จะไร้ซึ่งปัญหาริษยาตาร้อน จะร่วมเดินทางข้ามสะพานบุญกันไปด้วยดีแล้วก็บรรลุถึงอีกฝั่งแห่งความสุขพร้อมๆกัน แต่ถ้าหากว่าดวงจิตของแต่ละคนนั้น ไม่ยึดบุญกุศลเป็นแกนกลาง ก็จะเกิดปัญหาริษยาตาร้อนขัดเคืองขุ่นข้อง ไม่อาจร่วมเดินทางข้ามสะพานบุญกัน บรรลุถึงอีกฝั่งแห่งความสุขก็ไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าการที่จะเดินข้ามสะพานบุญไปได้นั้น หรือเพื่อที่จะบรรลุอีกฝั่งแห่งความสุขได้นั้น ใจของตนต้องเป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้น เราจึงจะเดินไปด้วยกันได้ ดังนั้น ท่านผู้มีใจเป็นบุญเป็นกุศลอย่ามัวที่จะชักช้า เราต้องรีบออกเดินทางเพื่อไปหาบุญและกุศลนั้น ทำดีไม่ต้องมีคำว่าเดี๋ยวนี้หรือเดี๋ยวก่อน อันเรื่องของความดีทีละเล็กละน้อยอย่าปล่อยผ่าน เพราะเนิ่นนานจิตก็จะพลากจากกุศลนั้นๆรีบขวนขวายกระทำความดี ในทันทีทันใด ทำจะทำให้ดวงใจของเรานั้นไม่ตกต่ำไปก่อเวรกรรมซ้ำเติมเข้าไปอีก การเริ่มต้นของความสุขนั้น ในทางพระพุทธศาสนาอยู่ที่บุญ บุญก็คือจุดเริ่มต้นแห่งความสุข โดยเนื่องด้วยใจที่มีจิตใจบริสุทธิ์สุจริตคิดกุศลคิดดีเป็นประการสำคัญ แต่ยังไม่ได้กล่าวถึงสภาพความจริงของความสุขว่าเป็นอย่างไร ดังนั้น ต้องทำความเข้าใจในศัพท์ที่ว่า สุขให้ดีเสียก่อน คำว่าสุขมาจากภาษาบาลีที่ว่าสุขะ ซึ่งแปลว่าทนได้ง่าย หรือง่ายที่จะทน ความสุขจึงเป็นสภาพที่ไม่บีบคั้นปลอดโปร่งโล่งเบา ตรงกันข้ามกับความทุกข์ คำว่าทุกข์ ก็มาจากคำบาลีที่ว่าทุกขะ แปลความว่ายากทน หมายถึงว่าทนได้ยากนั่นเอง หรือยากที่จะทน ความทุกข์จึงเป็นสภาพที่ถูกบีบคั้นไม่ปลอดโปร่งโล่งเบา เราจะเห็นข้อความที่แตกต่างกันไปได้ไม่ยากนัก เช่นขณะที่เรากำลังปวดท้องหนักอยู่นั้น เกิดความบีบคั้นทางร่างกาย ครั้นเมื่อได้เข้าห้องสุขาเพื่อปลดปล่อยเรียบร้อยแล้ว เมื่อออกมาจึงรู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งเบาสบายนั่นเอง คำว่าสุขหรือทุกข์นั้นอธิบายตามรูปศัพท์ ได้ข้อสรุปว่า ทน หรืออดทนเหมือนกัน จะต่างกันก็ตรงที่สภาพหนึ่งทนได้ง่ายและอีกสภาพหนึ่งทนได้ยาก มองในแง่หนึ่ง คำว่าความสุขก็คือความทุกข์ที่ลดระดับลงจนทนได้ง่ายนั่นเอง เหมือนคำว่าอุณหภูมิ อุณหภูมิแยกออกเป็นสองคำก็คืออุณหะบวกกับภูมิ อุณหภูมิว่าร้อนภูมิแปลว่าระดับ รวมสองคำเข้าด้วยกันก็แปลว่าระดับความร้อน จากระดับความร้อนนี้เมื่อลดลงเหลือให้ต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้อากาศที่ร้อนนั้นก็จะกลายเป็นความเย็น แต่ยังใช้คำว่าอุณหภูมิเหมือนเดิม ไม่ว่าอุณหภูมินั้นจะลดต่ำๆไปเรื่อยๆก็คือความร้อนที่ลดระดับต่ำลงไปจนรู้สึกถึงความเป็นเย็นนั่นเอง ก็เรียกว่าอุณหภูมิเหมือนกัน ตราบใดที่เรายังยืนอยู่บนฐานแห่งสังขารนี้ ซึ่งไม่สงบระงับดับความร้อนได้ ก็คือกิเลส ที่เราจะต้องหมั่นดูแลและถ้าลดลงได้ก็จะผ่านพบความสุขที่แท้จริง เพราะว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นทุกข์อยู่แล้ว สังขารไม่มีสุขมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้น คำว่าความสุขคือสภาพที่ทนได้ง่ายกว่าความทุกข์ เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาก็จริง ถึงขนาดนั้น ถ้าจัดเรียงตามลำดับแล้วความสุขกลับไม่อยู่ในระดับที่หนึ่ง ตกไปอยู่ในระดับที่สาม ถ้าหากจะมีการ ร้องในเรื่องของ รางวัล ให้คงคล้องเหรียญทองแดง ให้กับความสุข ไม่ได้คล้องเหรียญทองหรือเหรียญเงินตามลำดับของพรสี่ประการนั้นว่า ความสุขจัดอยู่ในระดับที่สาม ก็คืออายุวรรณะสุขะและพละตามลำดับนั้น ไม่ควรเจาะจงปรารถนาเฉพาะความสุขเพียงอย่างเดียวเพราะความสุขมีผลสืบเนื่องมาจากอายุวรรณะ ควรที่จะปรารถนามาตามลำดับโดยเริ่มจากอายุวรรณะสุขะ ถึงพละเป็นที่สุด ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งสี่ประการนี้ ท่านถือเป็น จตุรพิธพรชัย จึงควรปรารถนาทั้งหมด อันพรสี่ประการก็คืออายุวรรณะสุขะพละนี้ พุทธศาสนิกชนรู้จักกันมากมายอยู่แล้วเพราะ พระ จะอนุโมทนาด้วยภาษาบาลีที่ว่า อายุวันโนสุขังพลังอยู่เป็นประจำให้เราได้ได้ยินได้ฟัง และเข้าใจว่า พระท่านให้พร แต่ในความเป็นจริงพระไม่ได้ให้พรแต่ท่านสอนธรรมะมากกว่า ขอเปลี่ยนความเข้าใจสักนิดหนึ่งชี้แจงสักหน่อยว่า พระคาถาบทนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เองปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าแปลว่า ธรรมะสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ ประพฤติตนอ่อนน้อมต่อผู้เจริญหรือผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เป็นนิจนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ